วันนี้เราก็จะมาทำ วอลนัทช็อกโกแลต คุกกี้นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีถั่ววอลนัทแล้วก็มี ช็อกโกแลตชิพก็มีเนย แล้วก็มี นมข้นหวาน แล้วก็มี breadcrumbs นี่เราก็ใส่เนยไปในถาดที่เราจะใช้อบคุกกี้นะคะ แล้วก็นำไป อบ นำมาไปทำให้ละลายในเตาอบ นี่ก็ใส่เบรดครัมลงไปนะคะ หลังจากเนยละลายแล้ว หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากคนให้เข้ากันดีแล้วก็ กดลงไปที่ก้นนะคะ หลังจาก กด เบรดครัมลง ตรงก้นถาดแล้วเราก็จะเท นมข้นหวานลงไป ข้างบน ให้ทั่วๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะโรย ช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะโรย ถั่ววอลนัทลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดลงให้แน่นๆนะคะ กดลงไปให้แน่นๆ ก่อนที่จะนำไปอบนะคะ เข้าเตาอบ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ อันนี้ก็เป็น วอลนัทช็อกโกแลตคุกกี้ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ ปล่อยให้เย็นแล้วเราก็จะเอาไปตัดเป็นชิ้นๆนะคะ